ให้ร้านปลดหนี้สินให้เบิด
เนาะ อันเด็ก มันก็บ่ไปแห้งเลยได้ปูเจ้า อืม
โทษนะจ๊ะจ้ะ
สาธุสาธุ สาธุ ฟ้าแผ่นดิน องค์พระแม่ธรณีพระแม่คงสุขพระแม่คงคารุกขเทวดาอากาศเทวดาพญานาคราชทุกชั้นทุกภูมิภูมิที่ภูมิฐานเด้อองค์ปู่ย่าเมื่อลูกขออนุญาตเข้ามาไหว้มาสาเด้
ปุ๊กปุ๊กไอ้นั่นเสียมให้แน่นะนะโนเน่เนาะอันนี้
อลูกขอมือนี้มาขอบุญขอเบิกบุญ ลูกขอเปิดโชคเปิดบารมีเปิดโชคลาภแก้วแหวนเงินทองให้เงินไหลนองทองไหลมา เด้อปู่เอ้ยบาดนี้นำไปปกของเฮือนของซานเด้อข้ายังมีสุขบารมีมาสร้างมาฟ้าซอยบาทนี้ขอให้บุญญาบารมีของลูก เปิดบุญญาบารมีสร้างบุญสร้างทานสร้างบารมีเด้อปู่เอ้ยบาดนี้มาแต่ไกลได้มาแต่เมืองบึงกาฬพุนสุสราหากุรสเรเอกราหาโตรสเรเอโจกมาเรเตสเรเอกราหากุมราตาชีสระหะกุรหากุมราตาสระกะอีกรมหากุรตาชีสระหะกระหาอุมราตาสากยาตะโบโตเสเยเยโกมาเตเตสระหะกระหูมายตาสเรโกมาเอกตาสเรยากรมาอะมกสุริยากรมาอะอุอาสกยากสมา
อืม
ฮิยากรมาอะกุรสียากรมาอะอุอะอาสียากมาอุยาอะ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 อุยาอะอะอะอุยาอะอะอุกะอิชะอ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 ุกะอิชะอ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 ะ อิสุกะอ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 ียะอุอียะอุอะบะอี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 อะอุอีอะอุอีอะอุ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 อิชะวะอะบะอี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 อะอะโอโอเอเอเอโอโอเออะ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  ไออะอะโออีอะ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 
โอ้ย
โอ้ย
สบายแล้วเราปู้อันนี้นะ
เดี๋ยวเด้อ เอาคุณมาถึงมาบอกว่าเพิ่นเลย แหงแหง บารมีเพิ่นก็มี
โอ้เอาบ่
บุญญาบารมีกับคุณตานี่แหละค่ะเพิ่ง ได้ให้มีผู้คนช่วยมาคอยมาโอ้
เพราะว่าโดนตาม
เอาไหม
เออค่ะ
ลงลงลงไปเพราะว่าลักษณะที่ว่า
นี่ก็สร้างมันเนาะแม่ปล่อยเพิ่นกินน้ำแน่
เพิ่น แก่ลาบ่ได้ไปคารวะเพิ่นพ่อ
นะนั่งกันเด้อ
พ่อก็ อ๋อ ไปเฮ็ดเถอะ
ไอ้พี่แหม่มก็พี่แหม่มนี่ค่ะ พี่แหม่มเองเสียอีกแล้วน้ำจะคอเขามา
พยายามพยายาม พยายามแยกเจ้าของ แยกเจ้าของวรณาเจ้าของ เพราะว่าให้มันเขาไม่เข้าเป็นตนเป็นโตคือกระเจ้านี่คือตรง
อันนี้คืออะไรปู่อะไรนะ
ปู่ศรีสุโธ
ย่าแม่พวกมาเพิ่นมาเพิ่นเขาต้นโตหลาย
ศรีสุโธลูกมาจากทางบึงกาฬเด้อมาขอพึ่งบุญบารมี
ภาษากัน เข้ากับ พยายาม
ขอบุญช่วยเหลือ
อยากให้แม่ แม่เจ้าเพราะว่ารัตนสุคนล่ะ
พ่อจ๊ะ
ครับ
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
ไป เอาละยกนี้มาอธิษฐาน พยายามเป็นบารมีของเจ้าของเด้อ
อืม
เพราะว่าจิตอาสานี่เดี๋ยวนี้เขาตั้งไว้สองร้อยคนอยู่นี่ครับ
อืม
แล้วก็ปีนี้ละก็ซอยกันเพราะก็ซอยกันวรณาเพราะว่าทั้งเบียงบนสิมาก ลงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับ
พ่อตา
ซอยเด้อ
ค่
ค่
ซอยเด้อแม่
ะ
ะค่ะ
เด้อ อัน
ค่ะ
เฮาเฮาอยู่ใส่ก่อน
อยู่บึง
อยู่บึงกาฬ
กาฬค่ะคุณตา
เออบรณคุณซอยได้ ขอเป็นสะพานบุญซอยได้เด้อจัง
ค่ะ
ค่ะ
ได๋จัง
คุณตา
สาธุ
ได๋
ค่ะสาธุ
ค่ะสาธ
เออ
ค่ะ
อธิษฐานเด้อ
สาธุ
เอานั่งลงดีๆไป
เอาวัน
บ่มีกะยาบ่มีใจแต่แก้ข้อข้อมาเจ้าไปใส่เนาะ
บ่ได้แล้วแต่
ทูบปะค่ะตา
เอา บ่
นี่ถูกถูก
เอาอัน จะเจเด้อแม่เด้อขออนุญาตเด้อแต่ว่าลูกหลานกับยัง เขาไม่ยายรุ่มบ่ท่านรู้ บ่ท่านรู้ในการทัศน์ที่สถานที่นี้ ข้าพเจ้าโดนนั่นละสามสิบแปดปีแล้วอยู่นี่
ค่ะปู
ทุกคนเดียวมาหลายมาโดนก็เลย สิไปใส่ก็ไปบ่ได้ค่ะ วันหนึ่งก็วัติล่านั่นล่ะว่าลาสบายแล้วก็ก็เจ้ามาบอกบ้านว่าโอ้ยตายสักคนก็เจ้าว่ากันเลยที่ตายตายแล้ว ขอขอศรัทธาจากแม่จากแม่พร้อมเด้อสะพานบุญนำแน่ให้เป็นให้เป็นสิริมงคลเปิดซอยได้เด้อแม่เด้อ
ครับ
แม่ทั้งอ่า
โดย ค่ะ
เอาจับขันขึ้น
หกครั้ง
ทำอยู่น้ำปู ปืนขันยกแล้ว
เอาตั้งใจเด้อ อยากให้เขามาเป็นครู <coughs> อาสาธุมินาสกกาเลนะทางพุทธังภูสยามะมินาสกกาเลนะทางธรรมังภูสยามะมินาสกกาเลนะทางสังฆังภูสยามะสาธุพุทธบุษาคารวะตามธรรมะบุษาคารวะตามธรรมะบุษาคารวะตามสังฆบุษาคารวะตามคุณครูพระอุปสาจาริยาคารวะตามสิกขาสัมมาคารวะตาม เมตตาคารวะตามปฏิโมขังคารวะตามสมาธิคารวะตามภาวนาคารวะตาม คู่พระอุปสาจาริยาคารวะตามนิพพานปัจจโยโหตุสาธุสาธุ พวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอเป็นที่ประเทียนทองปะนมพรวัดตังไว้นิวังคิวสาธุการพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสาธุเด้อก็จะขอไหว้คุณพระศรีในธรรมพระกุหาวัดก็ดีก็จะขอไหว้คุณพระศรีนรอดวัดก็ดี ก็จะขอไหว้คุณพระศรีนไลวัดก็ดีก็จะขอไหว้คุณพระศรีตามั่ววัดก็ดีก็จะขอไหว้คุณพระศรีนไลสันโกฏมาเลยโกยสันกันวัดก็ดีกับทนางโปรศพพระองค์เสด็จลงมาเลี้ยงแด่แต่ประเทศเทศระบานน้อยหรือเมืองใหญ่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสาธุเด้อก็จะขอไหว้คุณพระกรรมฐานสี่สิบห้องวัดก็ดีก็จะขอไหว้คุณพระไตรสรณคมสามวัดก็ดีในเวลาวันนี้ ท่านเวทนาคุณกรุณาเวทนาคุณสะพานบุญเวทนาคุณตั้งจิตอธิษฐานเมตตาคุณวัตถุสัมมาเจ้าปู่มากราบคารวะเจ้าปู่สิทโธเจ้าปู่หอคำเจ้าปู่องค์ดำเจ้าปู่สัมมาวิตนาทีเราเทพทั้งหลาย พุทธวิตนาจิตข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานเมตตาคุณกรุณาขอจงเปิดอกเปิดใจให้สัมมาวิตนะให้ญาติธรรมที่เดินทางมาจากวัดวิตนาจิตทุกทั่วสารทิศวันนี้ข้าพเจ้าขอโมทนาการสาธุการเมืองทิสายะมัตเทติสาธุ โอ้ยพระ
สาธุ
จะปล่อยปล่อยมาแห้งเลยเด้อแม่เด้อ ค่อยมาค่อยๆเล็กน้อยเลย ยะทุกขามันนาจีสยะทุกขมัง เอสาปารุขมนาติสุอปทังคาวิทปะวิขะเรากัมนังจีปุโตสภารุขมาราจีปุสมะอสังขารจีสรุอสนะเยโสสาปะตลุมังคาวิสาวิสะทุกขมาติวิสะเอาใจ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 ให้นิดหน่อยจะแม่เด้อใจอย่าใจเยอะเด้อยะสุขมาดูกัมมาเส้นดีประสงค์สมริปโรมังสตระเบสาจาสรมะอาจารย์เจสเรกีสรวะอสังนามจีสรมะอสังคาวิสะเลภาทุพิดีวิ เอาเจ้าปู่เจ้าปู่สีโท ถามถามถามข่าวได้แม่เด้อถามข่าวแม่เด้อยะสุขามานาจีปโรมังกัสันตังนี่ปโรมังจาติอสันมะทิสรุปเอคสัตตรุมังกวิสเมกินิบาสรุเอ็งคาสนายาสุสริบาสุมากาวิสะรูปามาภิปุสะ มาจากคนเพิ่นว่า
ไอ
สี่หก่แปด
สี ห้าหกเจ็ดแปดคนเจ้าค่ะเก้าอยู่ในรถอยู่ค่ะข้างบน
เก้าเจ้าค่ะ
เออญาติธรรมญาติธรรมบุญญาติพันบุญจริงๆญาติตมีท่านบอกว่า มาเพื่ออะไรประโยชน์อะไร
มาเพื่อ
กราบไหว้บูชา
กราบกราบไหว้บูชาค่ะและศรัทธาด้วยความจริง
เออสาธุ สามะเปโรมะกติโรมะกปิสริอัสนังจาอิโสอัสนามัจจุเสอิปโรมะจาปิสระ เทิดทูนบูชา
ค่ะ
บารมีของพระคุณแม่เด้อ
ค่ะ ค่ะขอ
เออ
เพิ่มบุญบารมีโชคบารมีค่ะคุณตา
ยะ อะ ครับยะสุกะมัสรมะเยสนิงเจสรมะอาจารย์กีสรมภาษาปิสะแต่พระสรมบจีวิสระปิสะต้องนำไปเจประพระสรมอาสังจาเจสรมเยปาโนเมสระสรมะอาจารย์จิโรเวตาจิโรเวตาเวสรคุณกรุณาจากวินาพระแม่
ค่ะ สายบุญค่ะคุณตา
เดี๋ยวนี้พระพระแม่ทั้งสามอยู่นี่ท่านท่านบอกว่าขอเป็นสะพานบุญต่อไปเปิดเปิดเปิดช่วยช่วยเปิดด้วยเด้อ
โดยค่ะ โดยโดยโดย
ยะสุวะเกปโรมังกัสดีสริอสังดังเพียสมะสโรมังกัสติสโรบากาภาษาในปัสรุเอสิงเกโมสัมมาราปัสโรอาจารย์สโรบังกัสตติมัทธะโลกปิโรบากาสริสะ
ปู่เจ้าค่ะ
เออขอจะ
เปิดทางให้พรพารวย สุพารวย พรชาแนลแหม่มพาโชค คนข้อเลขให้หูตากว้างไกลให้เพิ่นได้พบได้เห็นให้เพิ่นได้มาซอยสั่งเด้อปู่เด้อค่ะน้อย
เอาแน่นอนแน่นอน
สาธ
ยะสุภาพบุญ
ค่ะปู่ขอ
ุ
ขอมีอ่า
ให้ลูกมีโชคปังๆเด้อปู่เด้อ
ท่านท่านบอกว่าขอมีสัจจะเด้อขอ
ค่
ค่ะ
มีสัจจะขอเป็น
ะ
สาธุ
สะพานบุญมีสัจจะ
ค่ะ
เยสรุปะกปิทิมนาไปเจสริอัสนังเจสรุปะโสบะแกปิสโรบะกปิสาดีละดีใจที่พวกท่าน ที่สะพานบุญพวกท่านเดินทางมาถึงข้าพเจ้าดีใจ
ค่ะสาธ
ขอบุญญาก็มีสิ่งใดที่ประลึกด้วย
ุ
โดย
กำนำสถาวิรันโจเวอัตโรมาอัสเตงโทมาสระเบจาโกสีนาปัสสยิสระไปเลย ย่ารอรับแล้วท่านพูดว่า
ค่ะสาธุ
สา ธ
สาธุสาธุ
อ่ะ
เจออีสรุติ
ยิ ยิตสายป่าเด้อลูกนะ
ค่ะ
ยิตสายป่า
โอ้หัวคนลุกเลย
ป่าลูกเลย
โอ้
อ่ะลูกเลย
ตั้งแต่เกิดมาอยู่บ้านหลวงพ่อนี่บ่เคย
สา
ไหว้ปู่ค่ะ
ธุพ่อ
ข้าพ
พ่อมือนี้เด้อ
ลูก
ข้าพเจ้าประสัน
อืม
เก่งได้นี่เก่งได้เลยเก่งเลย
อืม ค่ะ
เยซู ดีใจ
อืม
เอามี <coughs> มีเวลาเนาะมีเวลาดุดดน
อืม
มีเวลาดุดดน
ค่ะ
มีค่ะหนูอยากคุยกับคุณตาอยู่
เดี๋ยวก็
ค่ะ
เดี๋ยวคุยกับเวลาเราย่าท่าย่าคอย
ค่ะ
เออย่าย่าคอยย่า
ย่าคอยนานแล้ว
คุณตาคุณตาอย่าเพิ่งกลับด้วยค่ะ
อยู่ ค่ะ
เดี๋ยวอันเอาจะจะฝากจิตอาสาเด้อคนหนึ่งเด้อไปไปด้วยเด้อเอาจะดูเด้อ
เออ ค่ะค่ะค่ะ
จะไป
ค่ะเดี๋ยวลูกจังไดลูกสิออกมาหาคุณพ่ออีกเด้อค่ะเดี๋ยวไปหาย่าก่อน
จะออกมาหาค่ะพ่ออย่าหนีจากหนูเด้อ
เอา
ครับไม่ไม่หนีเนาะคุยกันเนาะ
พ่อที่จริงอ่ะลูก
เดี๋ยวหนูจะ
นั่งรออยู่นี่
ว่า
มาคุยกับพ่อตรงนี้
นั่งรออยู่นี่แหละ
ค่ะนั่งรออยู่นี้เด้อพ่อเด้อ
ค่ะค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุค่ะพ่อ ย่า